เรียก เรียกหมายเลขใด พี่จะเรียกครั้งละสองหมายเลข เดี๋ยวเราจะ sample แค่หมายเลขเดียวก่อนถ้าพี่เรียกหมายเลขใด ให้รีบนั่งลง ให้ตูดตูดแตะกับพื้นเลย ถือว่าเป็นผู้ชนะ
คน
วิธีการเล่น เด็กๆน้องๆทุกคนจะต้องเอามือคล้องกันไว้ อ่าเป็นตัวอย่างตัวอย่าง คล้องกันอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าสมมติว่าเบียร์เบียร์หมายเลขหนึ่งเออพอตเตอร์หมายเลขหนึ่งเบียร์หมายเลขสองใหม่หมายเลขสาม พี่บอกว่า พี่บอกว่าหมายเลขสองเบียร์จะต้องรีบนั่งลงให้ก้นแตะพื้นอ่ะถือว่าชนะแล้ว สองคน
ก็จะโดน
สองคนสองคนด้านข้างก็จะโดนปะแป้ง อันนี้คือดวงนี่หนู